ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความคิดเห็น หรือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยกันครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงการเข้าชมฟุตบอลของกองเชียร์เวียดนาม ที่อัดแน่นกันเต็มสนาม ทั้งๆที่เกมการแข่งขันไม่ได้มีทีมของเจ้าภาพในหลายเกมที่ผ่านมา ที่มาพร้อมเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มทั่วสนาม ดังนั้นคงไม่ต้องเดาถึงสนามวอลเลย์บอลที่สาววอลเลย์บอลหญิงไทยต้องรับกับสถานการณ์นี้ ที่จะมีทั้งเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มไม่แพ้กัน เรามาเข้าเรื่องที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้กันต่อเลยครับ ในเรื่องของการคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็น โดยเมื่อก่อนนั้นไม่มีโซเชียลหรือโลกอินเทอร์เน็ต ทำให้แฟนคลับกองเชียร์ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นออกสื่อต่างๆได้ ก็คงได้แต่เพียงพูดคุยกันกับกลุ่มเพื่อนหรือคนที่รู้จักกัน แต่ในปัจจุบันความคิดเห็นต่างๆของแฟนๆสามารถพิมพ์อธิบายความรู้สึก และบอกกล่าวในสิ่งที่ตนเองกำลังคิดได้เพียงง่ายดาย แฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงไทยเริ่มสร้างฐานมากมายมาตั้งแต่รุ่นเจ็ดเซียน ที่ตอนนี้พวกเขาอำลาทีมชาติกันไปหมดแล้ว ดังนั้นในปัจจุบันแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงไทย จึงมีมากมายอันดับต้นๆของกีฬาในประเทศไทย ซึ่งไม่ว่าลูกยางสาวไทยจะไปเล่นยังลีกไหน เช่น ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ตุรกี สหรัฐอเมริกา จะมีแฟนๆคอยตามให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามแซงหน้าแฟนๆหลายประเทศ โดยเฉพาะเวลาที่มีลูกยางสาวไทยลงทำการแข่งขัน ดังนั้นแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยจึงมีอิทธิพลเป็นอย่างมากกับสื่อโซเชียลทั้งหลาย เรียกได้ว่าทุกสื่อเลยก็ว่าได้ และมันก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา มันจึงเหมือนมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งจากวอลเลย์บอลลีกตุรกีที่ผ่านมา สองสาวไทย เพียวกับบุ๋มบิ๋ม เป็นสองผู้เล่นที่มีฐานแฟนคลับติดตามเชียร์กันจนทุบสถิติยอดวิวทุกนัด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยให้ความสนใจ แต่ตามกระแสข่าวในช่วงหลัง มีการคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงผู้เล่นในทีมต่างชาติที่มีบางถ้อยคำอาจดูไม่เหมาะสม มันจึงเป็นที่มาที่ในเกมหลังๆเราถูกปิดกั้นจากสื่อตุรกีไม่ให้รับชมการถ่ายทอดสดทีมซาริเย่ของเพียวบิม โดยเหตุการณ์เหล่านี้หากใครเป็นแฟนๆตัวจริงก็จะทราบว่าการเม้นกันอย่างเมามันโดยไม่คิดวิเคราะห์ให้ดีมันก็อาจเกิดผลเสียต่อภาพลักษณ์โดยรวมได้ครับ สุดท้ายผมเชื่อว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นัดแรก มันจะเป็นเกมที่เหมือนจุดประกายแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงไทยอีกครั้ง เนื่องจากเป็นการเฝ้าติดตามรอคอยมานานกับครั้งแรกของเจนใหม่ และสิ่งที่ผมกล่าวมาต้นๆคือการคิดพิจารณาก่อนแสดงความคิดเห็นให้ดีกันด้วยนะครับไม่ว่าเกมการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงในรูปแบบไหนแต่ก็ขอให้แฟนๆเชียร์กันอย่างสนุกสนานเพราะว่ามันก็คือเกมการแข่งขันนะครับ